วันนี้อยู่กับน้องณรงค์นะคะ ลูกค้าของเปิ้ลเองนะคะ น้องนะคะเป็นโฟร์แมนนะคะ ออกรถเพื่อดูไซต์งานนะคะ ขับรถมิตซูเนี่ยค่ะ ไปในไซต์งานเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าขับดีครับนิ่มติดถนนครับอ่าแล้วก็ช่วงไอ้ถนนไม่ดีก็ขับสบายครับ
หน้างานของรถไฟทางเส้นไหนคะ
อ่าเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับ
อ่านี่ค่ะ ใช้รถกระบะไททัน All New ของเรานะคะ ตรวจหน้าไซต์งานทุกที่ทุกทางเลยน้องเขาบอกขับดีมากนะคะ เกาะติดถนนดีแล้วก็กว้างขวางด้วยนะคะ
วันนี้แอมอยู่กับพี่นะคะมนข้ามสามค่ะ เป็นลูกค้าแอมนะคะที่ซื้อรถแคปสูงนะคะ ที่ใช้งานรถคันนี้เนี่ยไปที่ไหนบ้างเอ่ยในช่วงออกรถที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ไปลำปาง ลำพูน เชียงใหม่
ที่
อ้อมมาที่เชียงราย
เชียงรายพะเยา
พะเยา
แล้วก็มาที่แพร่เอาไว้ท่องเที่ยวด้วยนะคะใช่ค่ะ
แล้วมาที่แพร่ ใช่ค่ะ
ใช้น้ำมันแค่ถังเดียวเนาะพี่เนาะและยังเหลือน้ำมันอีก
ใช่ค่ะ
ใช้งานที่แพร่อีกใช่ไหมพี่
เหลือน้ำมันใช้งานที่แพร่อีก
รับรองว่ารถที่เราใช้งานนี่คือประหยัดน้ำมันใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
ประหยัดน้ำมันสุดยอดเลยนะคะ